ฮัลโหลพี่ พี่ยังติดหนี้พ่อผมอยู่นะ พี่ต้องทำตามผมทุกอย่างพี่จำได้ปะ ไม่มีข้อยกเว้นพี่ เพราะพี่เล่นการพนันบอลติดหนี้พ่อผมอยู่ ไม่ต้องห่วง มีงานให้พี่ทำแน่ กระทืบคน ไว้เจอกันแค่นี้นะ เฮ้ยพี่ นั่นไงสองคนที่ผมบอกอะ ผมบอกให้พี่จัดการมันเล่นแม่งไงนะ สัตว์พวกมึงอยู่นี่เองเหรอวะ เฮ้ยพี่จัดการสองคนนี้ดิ เฮ้ยพี่จัดการเลยดิ
เฮ้ยอายรอบนี้ของไม่ว่ะ
เฮ้ยพี่จะเอางี้จริงดิ
นี่เส่งเองเหรอ
เฮ้ยพี่รู้จักกันเหรอวะ
รู้ดิรู้ดีเลยแหละ
เฮ้ยพี่ พี่รู้ใช่ปะถ้าพี่ไม่ทำอ่ะพี่จะโดนอะไร
ถ้าเรื่องติดหนี้พี่พ่อเองอ่ะพี่ใช้ที่หลังก็ได้แต่สองคนนี้พี่ขอไม่ว่ะ
พี่ อย่าบอกนะว่าพี่รู้จักพี่พีกอะ
ใช่พี่เป็นเพื่อนพี่พีเอง เฮ้ยอายถ้าทำอะไรสองคนเนี้ยข้ามศพพี่ไปก่อนว่ะ
ถ้าไอ้บาสทำแบบนั้นเดี๋ยวก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
นี่เส่งยังไม่ตายเหรอ
ใช่ดิพี่
เฮ้ย นี่เราบอกคนอื่นไปทั่วว่าเราตายแล้วเหรอ
กะไว้แล้วว่าเส่งยังไม่ตาย
แต่พี่พีคยังไม่รู้ใช่ไหมว่าผมยังไม่ตายอะ
ก็น่าจะไม่รู้มั้ง
ขอบคุณพี่มากนะที่ช่วยพวกผมเอาไว้อะ
ต่อจากนี้ไปอ่ะมันจะยิ่งกว่านี้อีก ไปมีเรื่องกับบ้านไอ้อายอ่ะมันจะจบไม่สวยอ่ะ
ฮัลโหลเส่ง พี่ว่าพรุ่งนี้เรามาเจอพี่หน่อยดีกว่า ก็ถ้าอยากให้เรื่องมันจบ พรุ่งนี้เส่งก็ต้องมาหาพี่นะตอนหัวค่ำ เดี๋ยวเส่งก็รู้เอง ว่าพรุ่งนี้จะมาทำอะไร พี่จริงจังนะเส่ง งั้นแค่นี้นะ ไว้เจอกัน เส่ง รู้ไหมวันนี้พี่เรียกเรามาทำไม
พอจะตอบได้ไหมล่ะ
มาคุยเรื่องอายเหรอ
นั่นมันก็แค่ส่วนหนึ่งเว้ย
งั้นพี่จะขอพูดตรงๆเลยนะเซ็ง
โอเคครับ
พี่กับข้าวกล้องอ่ะบอกพี่พีคแล้วนะว่าเรายังไม่ตายอ่ะ
บอกแล้วเหรอพี่
ใช่
เราว่าพี่เขาโอเคกับเราวะล่ะ ถ้าเขารู้ความจริงอ่ะ
ผมว่าพี่เขาไม่โอเคกับผมหรอก ผมก่อเรื่องโกหกซะขนาดนั้น ยังไงพี่เขาก็ เกลียดผมแน่นอน
ไม่เกลียดหรอก เส่งยังไม่ตายจริงๆด้วย พี่ขอโทษนะ ที่ตอนนั้นพี่ทิ้งเราอะ ที่ปล่อยให้เราอยู่ตัวคนเดียว พี่รู้แล้ว ว่าการที่ไม่มีเรามันเป็นยังไง พี่เหมือนขาดอะไรไปจริงๆ
พี่พีคผมขอโทษ
ไม่เป็นไร พี่เข้าใจ เป็นความผิดพี่เอง เซ็ง พี่รู้เรื่องหมดแล้วนะ ข้าวกล้องกับบาสเขาบอกพี่หมดแล้ว นี่ว่าแต่ไอคนชื่ออายอ่ะ มันทำอูหนักขนาดนั้นเลยเหรอ เห็นถึงขั้นสมองเสื่อมเลยเหรอ
ใช่ครับ และบ้านมันพ่อมันเป็นคนใหญ่คนโต อายมันก็เลยไม่เกรงกลัวอะไรง่ายๆ
แล้วคนชื่ออู่ตอนนี้เขาเป็นไงบ้างอะ
ก็ตอนนี้ครอบครัวอู่เขาย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดกันแล้วครับ คงจะไปพักฟื้นรักษาตัวกันที่นั่นนะครับ ความเร็วของอายอ่ะ มันยังไม่หมดแค่นี้นะครับ นอกจากที่มันจะหมายหัวพวกผมแล้ว ก่อนหน้าเนี่ย มันก็จะหลอกผู้หญิงไปคนหนึ่งไปทำไม่ดีอีกด้วยครับ
แม่งยังมีความเป็นคนอยู่ปะวะ
จริงๆพี่ก็รู้จักแล้วก็สนิทกับกลุ่มคนใหญ่คนโตอยู่บ้างแหละ แล้วถ้าสมมุติว่าพี่มีเรื่องอะไรอ่ะ ถ้าพี่จะบอกเขา ยังไงเขาก็ช่วยพี่อยู่แล้ว
พี่พีคครับ พี่พีคช่วยพวกผมได้ไหมครับ พวกผมต้องอยู่กันอย่างหลบๆซ่อนๆมาตลอด ตั้งแต่มีเรื่องกับคนชื่ออาย ผมเองจริงๆก็เกือบไม่รอดแล้วครับ ถ้าผมไม่ได้อู่ช่วยเอาไว้ ผมคงแย่แน่ๆ ผมรู้สึกไม่ดีเลย ต้นเหตุทั้งหมดอ่ะ มันเป็นเพราะผม อู่เลยต้องเป็นแบบนี้ และเส่งเองก็ต้องมาโดนด้วย
ก่อนหน้าเนี้ย ผมก็เกือบไม่รอดเหมือนกัน
ใจจริงๆ ผมก็อยากเอาคืนมากครับ แต่ผมจนปัญญาแล้ว ไม่รู้จะทำไงดี ผมไม่อยากให้อูและคนที่เกี่ยวข้อง ต้องมาเจ็บตัวเพราะผมเปล่าๆ
เดี๋ยวจะช่วยทุกคนเอง ไม่ต้องห่วง
แล้วพี่บาสจะเอายังไงครับ เห็นว่าติดหนี้ของพ่ออายอยู่ด้วย
ติดหนี้ หนี้อะไรวะ
ก็ พนันบอลว่ะ
มึงแม่ง กูบอกหลายรอบแล้วนะ ว่าการพนันน่ะ มึงอย่าไปยุ่ง มึงก็ไม่เชื่อกู
กูขอโทษ
หนี้เท่าไหร่วะ อันนี้มึงเหลือเท่าไหร่ มึงบอกกูเลย แล้วมึงเอาเงินกูไปก่อน แล้วเดี๋ยวมึงค่อยมาผ่อนคืนกูแล้วกัน
พีค
มึงก็คือเพื่อนกู เพื่อนเดือดร้อนอ่ะ กูก็ต้องช่วยดิวะ
งั้นเข้าเรื่องของอายต่อเลยดีกว่าครับ
อืม สั่งสอนเมื่อคืนหน่อย เอาให้แม่งจำไปตลอดเลย ว่าการที่แม่งมาทำร้าย น้องๆและเพื่อนๆของพีคคนนี้ มันจะต้องโดนอะไรบ้าง
ขอบคุณพี่พีคด้วยนะครับ
ฮัลโหลพี่ พี่รู้ยังไอ้บาสอะมันรู้จักกับพวกข้าวกล้องคนหนึ่งด้วยนะ ที่ชื่อเส่งไงไอ้เด็กตุ๊ดที่แม่งชอบอู๋อะ คนนั้นแหละ บาสแม่งไม่ทำตามผมเลยว่ะพี่ มันพร้อมออกตัวแทนพวกข้าวกล้องหมดเลยว่ะ พี่ก็ช่วยๆสืบหน่อยแล้วกันว่าพวกเนี้ยแม่งชอบไปที่ไหนกัน ถ้าได้ข่าวอะไรมาพี่รีบช่วยบอกผมด้วยนะ รู้ป่ะ พวกมันทั้ง3 คนอะไม่รอดแน่ผมบอกเลย พี่นี่สมกับเป็นลูกน้องพ่อผมจริงนะพึ่งได้ตลอดเลยว่ะ โอเคพี่ฝากด้วยนะเรื่องเนี้ยไว้คุยกันใหม่ครับ
พี่ผมถามอะไรหน่อยดิ
ว่ามาดิ
พี่ได้นัดเจอกับพี่พีก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม
ใช่
ผมแค่อยากจะรู้ว่าพี่อ่ะพูดอะไรกับพี่พีเขาบ้าง
ก็พูดเรื่องของเราแหละ บอกไปตรงๆเลย
น้อง รู้จักเส่งใช่ไหม
ครับรู้จักครับ
เส่งยังไม่ตายจริงด้วย
เมื่อคืนกูบอกมึงแล้วมึงก็ไม่เชื่อกู ในเมื่อมึงรู้ความจริงแล้วอ่ะมึงก็ไม่อยากเจอน้องเขาแล้วหรอวะ
กูว่าคงไม่แล้วว่ะ
พี่ ผมขอร้องละพี่อย่าไปโกรธเส่งมาเลยนะ
ทำไมอะข้าวกล้อง
คือตอนนี้เส่งมันเจอปัญหาใหญ่นะพี่ พี่กลับไปเจอเส่งก่อนดีกว่า
แล้วไงต่อพี่
จริงๆพี่เขาก็ไม่โอเคนะเรื่องที่เราไปโกหกเขาอะแล้วก็สร้างเรื่องว่าตัวเองตายแล้ว แต่พี่กับพี่บาสก็ช่วยกันพูดกันอยู่พักใหญ่เลยแหละ ขอร้องให้พี่เขาอะกลับมาเจอกับเราอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
จนพี่เขาโอเค ถึงได้อยากมาเจอกับเราวันนั้นไงล่ะ
ขอบคุณพี่ข้าวกล้องมากนะครับ พี่ช่วยผมแทบทุกอย่างเลย ขนาดเรื่องผมกับพี่พีค พี่ข้าวกล้องก็ยังไปคุยให้อีก ผมขอบคุณพี่มากๆนะครับ
อืม
ฮัลโหลไงพี่ ได้เรื่องปะ อืมดีมากเดินงานไวดี โหแค่พี่รู้จักที่ที่พวกมันชอบไปอยู่กันอะผมก็โอเคละ ส่วนคนชื่อบาสอะผมไม่ปล่อยมันไว้แน่ แต่ตอนเนี้ยจัดการในสองคนนั้นก่อน โอเคพี่ขอบคุณมากครับที่ส่งข่าวมาให้ผมนะ
ว่าแต่ พวกเรามาที่นี่กันบ่อยนะ มาแทบทุกวันเลย
ใช่ดิ
เฮ้ยหิวปะกินอะไรมายัง
ยังเลยพี่
งั้นเดี๋ยวพี่เอาไปซื้อของกินมาให้แล้วกันนะ รอตรงนี้นะเดี๋ยวมา
ไงมึงไอ้อายมึงนี้มึงไม่รอดแน่
เฮ้ยไอ้อายมึงหยุดเลยนะ
มึงจะให้มันจบง่ายอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยมึงต้องการอะไรวะกูถามจริงๆเถอะ เรื่องของอู๋อะมันก็จบไปแล้วส่วนเรื่องเด็กที่ชื่อเส่งอะก็แทบไม่เกี่ยวอะไรเลยด้วย
หรอวะ
ถ้ามึงจะทำนะมึงทำแค่กูคนเดียวดิ
ใช่ตามหลักมันควรจะเป็นแค่มึงด้วยซ้ำถ้าเด็กเชี่ยนี่มาเสือกก่อนอะเรื่องทั้งหมดมันก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก มึงรู้ไหมเพราะมึงคนเดียวเลยข้าวกล้องทุกอย่างกูก็เลยต้องพังหมดเนี่ย
เรื่องแพ้สินะ
ก็ใช่ดิ ถ้ามึงไม่เสือกตอนนั้นอะแผนกูก็สำเร็จไปนานแล้วเพราะมึงคนเดียวไอ้สัตว์
กูเตือนมึงเป็นครั้งสุดท้ายนะ มึงเลิกการกระทำแบบนี้เถอะ ไม่อย่างนั้นอ่ะอย่าหาว่ากูไม่เตือนนะ กูเตือนมึงแล้วนะอาย
ได้ข่าวมึงห้าวเหรอวะ
มึงเป็นใครวะ
กูเป็นใครไม่สำคัญหรอก มันสำคัญที่ว่าถ้าใครหน้าไหนมาทำร้ายน้องๆของกูอ่ะ กูไม่ปล่อยไว้แน่
กูก็ไม่ปล่อยมึงไว้เหมือนกัน
รอบเนี้ย กูเอาคืนบ้างนะอาย
สัตว์ถ้าพ่อกูรู้เรื่องนี้นะพวกมึงทุกตัวไม่รอดแน่
ไอ้เหี้ยพูดมากน่ารำคาญ มึงจำไว้เลยนะ มึงห้ามมายุ่งกับข้าวกล้องแล้วก็เส่งอีก ไม่อย่างนั้นน่ะมึงเตรียมจองศาลาวัดได้เลย กูบอกได้แค่เนี้ย เงินที่บาสติดหนี้พ่อมึงอ่ะ มึงเอาไปคืนพ่อมึงด้วย
ทีนี้ก็หายกันแล้วนะอาย
อย่าให้กูเห็นหน้ามึงเป็นครั้งที่สองนะ
หลังจากเนี้ย เราต่างคนต่างอยู่นะ
ทีเนี้ยก็รู้แล้วนะว่าพี่พีเขาเป็นใคร เขารู้จักกับกลุ่มไหน
เส่งไม่ต้องละกลับกันเถอะ
พ่อต้องรีบไปจัดการพวกข้าวกล้องนั่นนะ
มึงรู้ไหมว่ามึงยุ่งอยู่กับกลุ่มใครอยู่ เดือดร้อนกันไปทั่วแล้วเนี่ย กูเลยต้องมาซวยไปด้วยเลย มึงเนี่ยนะ หาแต่เรื่องแต่ราวมาให้ตลอด
อะไรอะพ่อ
ต่อไปนี้มึงหยุดเลยนะ
ขอบคุณพี่พีคมากนะครับแล้วก็รวมทั้งพี่บาสด้วยครับ นี่ก็หลายวันมาแล้วนะครับ ไม่เห็นไออายมาเลย ดีแล้วพี่มันคงเข็ดและจำไปอีกนานเลยแหละ อ๋อเส่งเหรอครับ อยู่ข้างๆผมเนี่ยแหละครับ เส่ง
ครับพี่พีค ขอบคุณพี่พีคมากๆเลยนะครับ พี่อะดีกับผมเสมอเลย เหตุการณ์ครั้งเนี้ย ถ้าไม่มีพี่พีคมาช่วย พี่บาสอีกคน ผมคงไม่รอดแน่ ครับ โอเคครับพี่ เดินทางปลอดภัยครับ ครับ สวัสดีครับ
เส่ง จำตอนที่พี่พีคบอกกับไออายได้ไหม วันนั้นอะ
ว่า
ก็ที่พี่เขาบอกเขารู้จักกับคนใหญ่คนโตรุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นอะ
อ๋อจำได้ดิ หน้าอายอ่ะเหวอเลยวันนั้นอ่ะ
พี่พีคตอนนั้นอะเขาดูจริงจังมากเลยนะ
ครับ
แล้วยิ่งตอนที่พี่พีคต่อยไออายอีกอะ โคตรสะใจเลยอะ
โดนบ้างไอเวรนั่นน่ะสมควรละ
อืม ลึกๆพี่พีคเขาก็เป็นห่วงเราเหมือนกันนะ เหมือนกับว่า ถ้าใครมาทำอะไรเรา เขาไม่ปล่อยไว้แน่ อะไรประมาณเนี้ย ว่าแต่แผนของพี่พีคนี่ก็เสี่ยงเหมือนกันนะ ที่ให้พวกเราสองคนอะไปรอแถวนั้นทุกๆวัน
แต่ยังดีที่บริเวณนั้นยังมีพี่บาสและพี่พีคดักรอไว้อยู่
อืมอืม
ก็พี่บาสเขาก็บอกว่า อายมันมีลูกน้องของพ่อมันอยู่คนหนึ่ง แล้วเวลาอายมีเรื่อง มันก็ชอบใช้คนนั้นอะ ให้มันมาสืบมาเช็คก่อนตลอด
แสดงว่าลูกน้องของพ่อมันต้องเห็นว่าพวกเราอยู่ที่นั่นกันทุกวันแน่ๆ มันเลยไปบอกไอ้อาย ไอ้อายก็เลยมาหาพวกเรา
ไอ้อายอ่ะมึงไม่รู้อะไร ที่เรายืนตรงนั้นอ่ะเราตั้งใจตั้งแต่แรกอยู่แล้ว จริงๆอ่ะมันเป็นแผนของพี่พีค เออเกือบลืมเลย ตอนผมคุยโทรศัพท์กับพี่พีคอ่ะ พี่เขาบอกพี่เขากล้องแล้วใช่ปะ ว่าพี่เขาอ่ะจะไปเยี่ยมพี่อู๋ที่ต่างจังหวัด กับพี่บาส
อ๋อ บอกแล้ว
ก็หวังว่าสักวันพี่อู๋จะกลับมาเป็นปกติ
อืม พี่ก็หวังเหมือนเราเช่นกันแหละ
นี่เราก็ไม่ได้เจอไอมาสักพักเลยนะพี่
มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมหรือว่าเส่งอยากเจอมันอีกรอบ
บ้าพี่ใครจะอยากเจอ ผมหาอะไรพี่เข้ากล้องหน่อยดิ
ถามอะไรอีกอะ
พี่เป็นแบบผมปะ
เป็นอะไร
ก็ชอบเพศเดียวกันไง
เฮ้ย มัวแล้ว พี่ไม่ได้เป็นนะเว้ย
หรือว่าจริงๆแล้วพี่ก็แอบชอบผมอยู่
มั่วกันไปใหญ่แล้วไอ้เส่ง
ผมล้อเล่นนะพี่
แต่ยังไงอะเราก็คือน้องของพี่เว้ย เราเป็นพี่น้องกันเว้ย
<laughs> ไงพี่ก็คือพี่ชายของผมอีกคนนึงแหละ ว่าแต่พี่ชายซื้อเสื้อเม้งฟูสีขาวให้ผมเลยดินะ
เอ้าเดี๋ยวดิ สีขาวเขาผลิตออกมาแล้วเหรอ เห็นทุกที่มีแต่สีดำเนี่ย
ให้มันสักพักแล้วอ่ะพี่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
งั้นก็สั่งซื้อเลยดีกว่า คนละตัว
ครับครับ ใจดีจริงๆ
พี่คิดเงินย้อนหลังนะ คิดดอกด้วย
โอ้โหอะไรวะให้ฟรีดีๆนี่น้องชายนะเว้ย